มาถึงช่วงที่ผมชอบที่สุดนะครับในรายการนั่นก็คือการที่จะได้ดื่มค็อกเทลนะฮะซึ่งเป็นสูตรเฉพาะของแต่ละร้านนั่นเองนะครับ แล้วก็ตอนนี้เรามาอยู่ที่บาร์ของน้ำซ่าแห่งนี้แล้วนะครับ So Jeremy, please uh, tell me about your idea about your for the drinks here.
Yeah. So for the drinks, like for the foods,
Yeah.
it's almost the same concept,
Mm-hmm.
like classics,
Mm-hmm.
but with a twist.
Okay.
So a twist can be Thai twist or Asian twist, but always a twist. It makes it funny.
Wow.
Let me introduce you to, to Kuntip,
โอเค
our wonderful bar manager.
อืม
She will better explain and very good explain how she's doing all these cocktails, classics with a twist.
โอเคครับสวัสดีนะครับคุณทิพย์ครับ bar manager ของที่น้ำซ่าแห่งนี้ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาละวันนี้อย่างที่เมื่อกี้คุณเจเรมี่อธิบายไปแล้วนะครับ twist ในสไตล์ของน้ำซ่า วันนี้มีอะไรให้เราได้ลองชิมบ้างฮะ
เอ่อวันนี้ค็อกเทลจะชื่อว่า เอ ดี Cam Choice นะคะ
ครับ
หลักๆเลยก็คืออันเนี้ยมันก็คือคลาสสิกสไตล์ออกแนวโมฮิโต้สดชื่นนะคะ แล้วก็เพิ่มน้ำกระเจี๊ยบเพิ่มขึ้นมานะคะ
อ่า
ให้ดูแบบเพิ่มความเป็นไทยมากขึ้นให้มัน
อืม ครับผม
สมกับคอนเซปต์ร้านนิดนึง
โอเคครับ เรามาเริ่มกันยังไงดีฮะ
เอ่อเริ่มจากใบโหระพาก่อนเลยค่ะ แล้วก็จะใส่น้ำแข็งเป็นน้ำแข็งป่นนะคะ
ครับ อืม
อืม
หอมโหระพานะครับ basil มันมีความ refreshing ในแก้วนี้อยู่
ค่ะ
ความเปรี้ยว ความความเปรี้ยวจากมะนาว ความหวานจากลิ้นน้ำลิ้นจี่นะครับ แล้วก็จะมีมีเอ่อเพิ่มความหอมหอมเปรี้ยวเล็กๆของของน้ำกระเจี๊ยบ
ค่ะ
อืมและสุดท้ายคือความสดชื่น เรียกว่าเป็นค็อกเทลที่เหมาะกับ อากาศบ้านเราจริงๆนะครับสำหรับช่วงที่เวลาเดินมาตอนบ่ายๆหรือเย็นๆทำงานมาเหนื่อยๆอาจจะอยากดื่มอะไรที่มันช่วยให้เรารู้สึก fresh ขึ้นมา มีข้อแนะนำไหมครับว่าถ้าเกิดสมมติเครื่องดื่มแก้วนี้ควรจะทานกับอาหารอะไรจานไหนของที่นี่
เอ่อ ถ้าเป็นค็อกเทลแก้วนี้นะคะที่แนะนำเป็นเป็น duck salad อะค่ะจะใส่เป็นสไตล์เวียดนาม
ครับ อืม ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับแก้วแรกมาที่แก้วที่สองครับอันนี้
ชื่อว่าแม่โขงซอมบี้ค่ะ
แม่โขงซอมบี้โอ้แน่นอนครับถ้าชื่อแบบนี้มันจะต้องใช้เป็น
ค่ะ
base spirit ก็คือ
รัมค่ะ
แม่โขง
ใช่ค่ะ
ไทยรัม The Spirit of Thailand นั่นเองครับโอเคเริ่มกันเลยดีกว่า
โอเคค่ะตัวนี้จะเริ่มจากน้ำผลไม้นะคะตัวนี้จะใช้เป็นน้ำ
อันนี้
มะละกอ
น้ำมะละกอเหรอฮะ
ค่ะน้ำสับปะรด
โอ้
แล้วน้ำส้ม
อื้อหือ
อืม เบาใช่ไหมคะรู้สึกว่าเบา <chuckles>
เอางี้นะคุณผู้ชม ลองมากินแม่โขงซอมบี้แก้วนี้ที่น้ำซ่า คุณจะลืมลองไอแลนด์ที่คุณเคยสั่งเวลาคุณไปเที่ยวผับแล้วนึกอะไรไม่ออกแล้วที่จะสั่งเพื่อให้แบบชีวิตฉันจะต้องเมาในภายในแก้วเดียวเนี่ยคุณมาสั่งแก้วนี้เนี่ยอยู่เลยครับ อร่อยกว่าด้วยมันแบบ มีความมีความเปรี้ยวหวานหอมของผลไม้แน่นอนนะฮะ และส่วนผสมของของรัมที่มีซึ่งมันมีทั้ง dark rum white rum แล้วก็ แน่นอนสุดท้ายนั่นก็คือ
แม่โขง
แม่โขงไทยรัม The Spirit of Thailand ซึ่งทำให้รสชาติของค็อกเทลแก้วนี้มันมีมันเหมือนมีเขาเรียกอะไรนะ เป็น punch อย่างหนึ่งอะไรใช่ไหมฮะก็คืออย่างที่รู้กัน
อือฮึ
punch มันก็จะมี five element นะครับมี Spirit Sugar Water Citrus Spice ซึ่งทุกอย่างมีครบอยู่แล้ว Spice ก็ได้จากตัว แม่โขงนั่นเองนะฮะ